นะครับ เกษมสายเก่าหาดใหญ่รัตภูมิ หรือว่าชื่อตอนว่า ตาชะม่วงควนลังควนลังตาชะม่วงนะครับ แล้วก็ มีข่าวดีสำหรับ ชาวหาดใหญ่นะครับผู้ต้องใช้เส้นทางสายเก่านะครับ ตอนนี้ช่วงที่ก่อสร้างเนี่ย ไปจนถึงแถวนาอ่างใหม่แถวนาปตท. แถว ชลประทานแน่นอนครับที่ยังเป็นสองเลนอยู่นี่ นี่คือสภาพเดิมของถนนนะครับ เนี่ยครับนี่คือสภาพปัจจุบันของถนนเพชรเกษมสายเก่า ตอนนี้นะครับ ได้งบประมาณมาแล้วนะ จะสร้างไปจนถึงโน่นเลยถึงหน้าปางใหม่จะเป็น สี่เลนตลอดสายแล้วสำหรับ เพชรเกษมสายเก่าฝั่งอำเภอหาดใหญ่นะครับ อำเภอหาดใหญ่กำลังจะได้ถนนสี่เลนตลอดสายเพชรเกษมสายเก่าปี1 โล 2 โล 3 โลตอนนี้ก็ บรรลุเป้าหมายแล้วสำหรับฝั่งหาดใหญ่นะครับ ส่วนฝั่งรัตภูมิบ้านผมนี่ยัง ได้โลเลยนะครับ10 โลได้เลย บอกว่า